หยุดซะพวกแกหนีไปไหนไม่รอดแล้วให้ตายเถอะในที่สุดพวกเราก็ตามมันทันสักที คุณหนูท่านไปก่อนเลยเดี๋ยวพวกเราจะถ่วงเวลาพวกมันไว้ที่นี่ รีบไปเถอะตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วแล้วอย่าลืมตามหาเฉินจีและร้องขอให้พวกเขาช่วยสังหารเจ้าหวงซานด้วยเพื่อที่พวกเรานั้นจะได้ตายอย่างสงบ ฮ่าฮ่าฮ่าไร้สาระนะ เฮ้อ คิดเหรอว่าไอ้เจ้าขยะนั่นมันจะสามารถช่วยพวกเจ้าได้นะ เจ้า คิดจะพึ่งไอ้เจ้าขยะเฉินจีอย่างนั้นหรือข้าจะบอกความจริงอะไรให้นะก่อนหน้านี้ข้าได้ส่งคนนั้นไปสังหารเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ย้อนกลับไปหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว หยุดหาเถอะท่านข้ามีข่าวมาบอก เมื่อวานนั้นมีอุกกาบาตตกลงมาอย่างที่นี่ดังนั้นแล้วข้าคิดว่าเจ้าเฉินจีนั้นจะต้องถูกอุกกาบาตฆ่าตายอย่างแน่นอน ให้ตายเถอะถ้างั้นข้าก็มาที่นี่โดยเปล่าประโยชน์นะสิ เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ทั้งถาดการฝึกฝนและอุปกรณ์สวมใส่ข้าก็ได้มอบให้เจ้าหมดแล้วและเจ้าจงทำหน้าที่ที่ข้ามอบหมายให้อย่างดีอย่าทำให้ข้านั้นต้องเสียชื่อเสียง <coughs> รับทราบท่านบรรพบุรุษ โอ้เฉินจีข้าไม่คาดคิดเลยนะว่าเจ้านั้นยังจะมีชีวิตอยู่อีกพวกเจ้ามัวยืนทำอะไรกันอยู่ทำไมยังไม่รีบจับตัวมันล่ะรับทราบ หึมเจ้าพวกสุนัขมาเห่าหอนอะไรต่อหน้าข้าผู้นี้ ชายผู้นี้เขาเป็นใครกันทำไมแรงกดดันจากตัวเขามันถึงได้มากมายขนาดนี้ บรรพบุรุษเจ้านี่เขาเป็นผู้จัดการของไอ้สารเลวหวงซานนั่นมันมักจะรังแกข้าอยู่เสมอ โอ้เจ้าคือคนที่รังแกคนของข้าอย่างนั้นหรือ ไปซะขึ้นไปตบหน้าสั่งสอนเขาที่มันกล้าดียังไงมารังแกคนของจักรพรรดิสวนเทียนผู้นี้ รับทราบท่านบรรพบุรุษ คิดจะตบสั่งสอนข้าผู้นี้อย่างนั้นหรือไม่เป็นไร ข้าสามารถเอาชนะมันได้อยู่แล้ว เออ แค่ทีเดียวมันยังไม่พอหรอกนะไปสั่งสอนมันอีกเฮ้ๆท่านบรรพบุรุษท่านไม่ต้องกังวลไป จะได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย เฮ้อ เออ แฮ่ๆการที่มีพลังนั้นมันช่างรู้สึกดีเสียจริงเอาละต่อไปก็ไปตามหาเจ้าห่วงซานกันเถอะ กลับมาที่ปัจจุบันช่างน่าสงสารที่นิกายก็ถูกทำลายและตอนนี้เจ้าเฉินจีนั้นก็ได้ถูกคนของข้านั้นสังหารเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้างล่ะ <laughs> แต่พอได้เข้ามามองเจ้าใกล้ๆข้าก็รู้สึกว่าตัวเจ้านั้นค่อนข้างสวยเลยทีเดียวการที่ข้าเก็บไว้เป็นนางสนมก็ดูที่จะเป็นทางเลือกที่ดี เฮ้หนุ่มน้อยการที่เจ้ามาทำร้ายผู้หญิงนั้นเจ้ารู้สึกไม่ละอายใจบ้างหรือไง ผู้ใดกันที่มันกล้ามาพูดเช่นนี้กับข้า หือแล้วทำไมเจ้าเฉินจีมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เฉินจีเจ้าคือเฉินจีใช่ไหมข้าละดีใจจริงๆที่เจ้านั้นยังมีชีวิตอยู่ เออ อะไรกันมีชีวิตอยู่อะไรข้าควรตายงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้านั้นช่างมาได้ทันเวลาพอดีข้านั้นจะได้สังหารเจ้าต่อหน้าเธอแล้วเธอจะได้เห็นความตายอันน่าสังเวชของเจ้าด้วยตาของเธอเอง งั้นหรือข้าเกรงว่าเจ้านั้นคงจะผิดหวังแล้วล่ะ ดูขยะที่เจ้านำมาด้วยสิมันยังไม่พอให้ข้านั้นได้วอร์มร่างกายเลย นี่มันเป็นไปได้ยังไงเจ้านั้นได้สูญเสียจิตวิญญาณไปแล้วแล้วเจ้าทำเช่นนี้ได้อย่างไร หืมข้าพอจะเข้าใจแล้วเฉินจีตัวเจ้าได้ขอให้ชายผู้นี้ช่วยเจ้าใช่หรือไม่ เขานั้นคงจะเป็นคนที่เจ้าจ้างมาสินะ การที่จะจัดการขยะเช่นเจ้านั้นข้าไม่ต้องไปรบกวนท่านบรรพบุรุษหรอกหวงซานวันนี้เรามาชำระบัญชีเก่าและบัญชีใหม่กันเถอะ ฮึขยะเช่นเจ้ากล้าดียังไงมาพูดแบบนี้กับข้า เอ๊ะได้ยังไงกัน ถึงตาข้ามั่งแล้วยอ เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆไอ้เจ้าขยะนี่มันก็ได้เข้าสู่ระดับเต๋าแล้วล่ะแต่การโจมตีในครั้งนี้ของมันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ระดับเต๋านั้นจะทำได้ หรืออาจเป็นเพราะว่าดาบในมือของมันงั้นหรือเฮ้ทำไมเจ้าถึงล้มลงก่อนที่ข้าจะออกแรงด้วยซ้ำล่ะ ฮึเจ้านั้นอย่าเพิ่งได้ใจให้มันมากนัก เจ้าบังคับให้ข้าต้องใช้มันเองนะ
เฮ้อฮ่อฮ่อฮ่อเฉินจีวันนี้เจ้าต้องตาย
แจ้งเตือนโฮสต์ตอนนี้ห่วงสารเขาได้ดูดซับพลังของคริสตัลปีศาจและพลังของเขาตอนนี้ได้ไปถึงระดับสวรรค์ขั้นที่เก้าลูกหลานของท่านเฉินจีตกอยู่ในภาวะวิกฤต
โอ้มันช่างบังเอิญจังเลย
ลงนรกไปซะเจ้าเฉินจี
ตอนนี้ข้าควรทำอย่างไรดีหวงซานนั้นเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก
ฮึความเย่อหยิ่งของเจ้าเมื่อกี้นั้นมันอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ หือ
ฮ่าฮ่าดาบที่ข้าได้มอบให้กับเฉินจีนั้นมันมีทักษะในตัวของมันเองอยู่มันสามารถดูดพลังของปีศาจได้และเปลี่ยนเป็นพลังงานของตนเอง เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้อ ว้าวดาบเล่มนี้ที่บรรพบุรุษได้มอบให้มันช่างทรงพลังจริงๆมันเป็นไปได้อย่างไรกันที่ข้านั้นจะพ่ายแพ้ให้กับเจ้าเฉินจีผู้ไร้ค่าคนนี้ถ้าขืนว่ายังเป็นแบบนี้อยู่ข้าได้ตายแน่นอน